The Addict เสพติดความหลงใหล เติมไฟให้ชีวิตคุณ
Welcome to Ad Addict Podcast.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ 75 กับผม เพิร์ท พงษ์ปิติ ผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับถ้าหากว่าใครเนี่ยได้ติดตามรับฟัง Ad Addict Podcast มาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าในช่วงตอนหลังๆเนี่ยเราก็จะหยิบจับพวกเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ที่น่าสนใจต่างๆนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยได้ยกแบบว่ากรณีศึกษาหรือว่าไอเดียเจ๋งๆเนี่ยมาอัปเดตกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า สัปดาห์นี้ครับรายการเพื่อนบ้านของเราครับรายการ Say Something นะครับก็ขอหยุดพัก1สัปดาห์นะฮะผมก็เลยขอหยิบจับเคสหรือว่ากรณีศึกษาเนี่ยมาแบ่งปันเพื่อนๆกันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าจริงๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยเราจะเห็นไอเดียดีๆนะครับจากทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเป็นอันที่แบบว่าคนในสายครีเอทีฟหรือว่านักการตลาดเนี่ยควรจะอัปเดตกันเอาไว้นะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า 5 กรณีศึกษาช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี 2020 นี้นะฮะที่นักครีเอทีฟนะฮะหรือว่านักการตลาดต่างๆควรอัปเดตกันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับลองมาฟังกันดูครับ สำหรับกรณีศึกษาแรกที่อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันในวันนี้นะครับก็ขอเริ่มต้นกันด้วยกรณีศึกษาจากประเทศไทยก่อนละกันนะครับถ้าใครได้ติดตามข่าวสารนะฮะจะเห็นว่าล่าสุดนี้ครับทาง GMM Grammy นะครับเขาได้มีการแตกลายธุรกิจใหม่นะฮะด้วยการเปิดตัวบริษัทที่ชื่อว่า GMM Goods นะฮะเป็นธุรกิจที่ถ้าสมมติว่าอธิบายแบบง่ายๆเลยนะฮะคือตอนนี้เนี่ย GMM เนี่ยหรือ Grammy ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะเขาก็มีศิลปินเยอะแยะมากมายนะครับภายในค่ายนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโมเดลของการทำธุรกิจเพลงธุรกิจซีรีส์ธุรกิจต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีการเติบโตที่แบบโอ้โหสูงมากนะครับดังนั้นอีกความท้าทายอย่างนึงเนี่ยทางแกรมมี่ก็ต้องมีการแตกลายหาโมเดลธุรกิจใหม่ๆนะครับด้วยความที่มีศิลปินเยอะแบบนี้ครับทางแกรมมี่ก็เลยเห็นโอกาสอย่างหนึ่งนะฮะเพราะว่าเราจะเห็นปกติเราก็จะเห็นศิลปินแบบเฮ้ยเขาชอบออกไปทำแบรนด์ของตัวเองไปขายครีมไปขายอะไรต่างๆใช่ไหมฮะทางแกรมมี่ครับเขาเลยจัดทำเนี่ย GMM Goods ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการสร้างธุรกิจให้กับศิลปินนะครับโดยที่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยศิลปินเขาต้องการมีธุรกิจอะไรยังไงเนี่ยทางบริษัทนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนบริษัทที่ทำการตลาดแล้วก็วางแผนออกมาเป็นธุรกิจทุกอย่างครบครันให้ทีเดียวหมดจบเลยนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อย่างตัวโปรเจกต์แรกที่ทาง GMM Goods ได้มีการเปิดตัวออกมานี้นะฮะนั่นก็คือ ตัวแบรนด์ออร่าไทยของคุณต่ายอรทัยนั่นเองนะครับก็ถ้าใครได้ติดตามผลงานเนี่ยจะเห็นเลยว่าตัวหนังโฆษณาเนี่ยก็โอ้โหทำออกมาได้แบบว่า storytelling โหดมากนะครับมีการใส่มุกใส่เล่าเรื่องอะไรต่างๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความจริงใจของแบรนด์ออร่าไทยมากๆเลยนะครับที่ทางคุณต่ายอรทัยเนี่ยออกมาแสดงให้เห็นนะครับหยิบจับ insight ต่างๆที่น่าจะเป็นข้อสงสัยของหลายๆคนเนี่ยมาขยี้นะครับผ่านการเล่าเรื่องนะฮะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีก movement หนึ่งที่เห็นชัดเจนมากๆว่าไม่ว่าศิลปินคนไหนนะครับก็สามารถมีแบรนด์ของตนเองได้นะฮะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีฐานแฟนคลับที่ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างคุณต่ายอรทัยเนี่ยก็มีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับมีแฟนคลับที่โอ้โหผูกพันกับผลงานของคุณต่ายมาอย่างยาวนานนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าในอนาคตนะฮะเราก็คงจะได้เห็นแบรนด์เจ๋งๆนะครับจากศิลปินนะครับพร้อมกับการทำการตลาดทำการสื่อสารต่างๆที่น่าสนใจเนี่ยออกมาให้เราติดตามได้อย่างโอ้โหไม่ขาดสายแน่นอนนะครับก็นี่เป็นข่าวอันแรกนะฮะที่เป็นกรณีศึกษาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนวงการธุรกิจแล้วก็วงการความคิดสร้างสรรค์ในไทยประมาณนึงเลยนะครับกับการเปิดตัว GMM Goods นั่นเองครับ และสำหรับกรณีศึกษาอย่างที่2ที่อยากจะมาแบ่งปันกันนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไอเดียที่แบบว่าใช้คำว่ากวนตีนเลยดีกว่านะครับกับการที่ทางเกม Fortnite ครับเขาได้มีการสร้างสรรค์ผลงานโฆษณาอันหนึ่งนะครับโดยการล้อเลียนผลงานจาก Apple ที่ชื่อว่า 1984 นะฮะโดยครั้งนี้เนี่ย Fortnite มาในผลงานที่ชื่อว่า 1980 Fortnite ก็มีการใช้คำที่แบบว่าโอ้โหเล่นคำกับ 1984 หรือว่า 1984 ด้วยนะครับก็ลักษณะการนำเสนอของ Fortnite ในครั้งนี้นะครับเหตุผลที่ทำไมถึงสร้างผลงานนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าถ้าใครได้เป็นสายแบบเล่นเกมนะฮะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะอยู่ในสาย Developer เนี่ยจะรู้นะครับว่าเวลาที่แบบว่าเรามีการขายหรือว่าได้รายได้อะไรจากในแอปอะไรต่างๆเนี่ยทาง Apple นะครับ App Store เนี่ยเขาก็จะมีการหักไป 30% นะครับซึ่งทาง Fortnite เนี่ยเขาก็เฮ้ยเริ่มอาจจะรู้สึกว่าแบบมันเยอะไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็เลยได้มีการเปิดตัวไอเดียหนังโฆษณานี้ออกมานะครับถ้าใครจำกันได้นะครับหนังอันนี้ถือว่าเป็นหนังโฆษณาที่แบบโหเปลี่ยนโลกเลยนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยมีการปล่อยมาในช่วงซูเปอร์โบว์แล้วก็ ถ้าผมให้เล่าภาพสั้นๆนะครับก็คือมีผู้หญิงคนนึงเขาวิ่งมานะฮะถือค้อนมาแล้วก็โยนไปที่หน้าจอที่มีตัวร้ายอยู่ในหน้าจอนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าครั้งนี้ครับ Fortnite ฮะเขาได้มีการแบบว่าโอ้โหพลิกกลับกันนะครับหน้าจอนั้นไม่ใช่ตัวร้ายจากไหนครับแต่ว่าเป็นหน้าจอตัวการ์ตูนนะฮะตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับโลโก้ Apple นะครับแล้วคนที่วิ่งมาเนี่ยก็คือตัวละครตัวในเกม Fortnite นะฮะที่ถือขวานมาเลยครับแบบเท่ๆเลยนะฮะแล้วก็เคลี้ยงเข้าไปนะฮะที่หน้าจอนะครับที่เป็นรูปตัวละครคล้ายๆ Apple นั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่แบบว่าผมว่าโอ้โหมันกวนมากๆนะแล้วก็ element อะไรต่างๆนะครับคืออยากให้เพื่อนๆลองไปรับชมเปรียบเทียบกันนะครับมันเหมือนเป๊ะมากๆแต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวละครของ Fortnite แทนนะฮะพร้อมกับจบข้อความสวยๆนะฮะว่าเฮ้ยเขาต้องการเรียกร้องอะไรยังไงนะครับแล้วก็จบด้วย #FreeFortnite นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ครีเอทีฟหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยหยิบจับแนวคิดนี้ไปใช้ได้เหมือนกันนะกับการที่ใช้ผลงานที่จริงๆมันก็คนรู้จักทั่วโลกกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเอามาสร้างสรรค์ให้มันแปลกใหม่นะครับเพื่อแสดงเจตนารมณ์นะฮะที่อยากจะสื่อสารออกไปจริงๆแนวทางนี้ก็มีอยู่หลายๆอันเหมือนกันนะครับในช่วงโควิดก็มีหลายๆแบรนด์ที่ทำอะไรพวกนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าเคสเนี้ยผมว่าค่อนข้างเห็นภาพชัดมากๆนะครับยังไงก็ลองไปตามดูกันได้ครับกับแคมเปญ Free Fortnite นะครับ 1980 Fortnite นั่นเองครับ และสำหรับกรณีศึกษาอย่างที่3นะครับที่อยากจะมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับก็ Burger King ครับมาอีกแล้วฮะมีการปล่อยแคมเปญแบบกวนๆอีกแล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้ครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมาะสมกับสถานการณ์ช่วงโควิดนะฮะโดยเฉพาะที่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหหนักหน่วงนะครับเราจะเห็นว่า อย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าทางยุโรปเองเนี่ยเขาก็มีการแบบว่าอัตราที่คนติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเรื่องของการ social distancing การที่คนเนี่ยก็ควรจะใส่หน้ากากอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นที่แบบว่าคนควรจะหันมารณรงค์กันมากขึ้นนะครับดังนั้นฮะ Burger King เขาได้มีการออกไอเดียนะครับที่เรียกได้ว่า มีความกวนในสไตล์ Burger King เช่นเดิมนะครับโดยที่ Burger King ครับเขาได้มีการเปิดตัวแคมเปญที่ชื่อว่า Safe Order Mask นะครับหรือว่าหน้ากาก อะไรอะหน้ากากสั่งอาหารแบบปลอดภัยถ้าแปลเป็นไทยน่ารักน่ารักก็คงประมาณนี้นะครับก็คือถ้าสมมติว่าเวลาคุณจำเป็นต้องไปที่ drive thru นะครับขับรถไปสั่งอาหารที่ Burger King หรือว่าจะเข้าไปสั่งที่ร้านเนี่ยจากเดิมที่คุณก็ต้องใส่หน้ากากแล้วก็จะต้องมีการพูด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 ซึ่งอาจจะทำให้ติดเชื้อกันตอนนั้นเนี่ยแหละฮะพนักงานเขาก็อาจจะติดแบบว่าน้ำลายกระเด็นมานะครับ ทำยังไงให้คนเนี่ยไม่ต้องพูดกันเลยนะครับ Burger King เขาก็เลยมีไอเดียครับจัดกิจกรรมอันนึงขึ้นมาว่าเขาเนี่ยจะทำเป็นหน้ากากนะครับที่เขาจะปริ้นข้อความนะฮะอยู่บนหน้ากากนั้นเลยนะฮะว่าถ้าสมมติว่าคุณต้องการสั่งอ่ะ Whopper 1ชิ้นไม่ใส่ผักอะไรอันนี้อ่ะขอเพิ่มอันนี้คุณก็สามารถใส่หน้ากากเนี่ยครับไปสั่งที่ Burger King ได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นไอเดียอันนึงที่แบบว่า ว่ะมันก็เล่นแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องรอดูในแง่ของ practical ต่อไปนะครับว่าทาง Burger King เนี่ยเขาจะสามารถสร้างสรรค์หน้ากากพวกนี้เนี่ยได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะฮะแต่ว่าในมุมผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไอเดียอันนึงที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นแบรนด์ Burger King ในการแบบเล่นอะไรที่มันแบบตลกขบขันแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถแบบว่าสร้างพื้นที่สื่อโอ้โหแบบมีสื่อต่างๆเนี่ยอยากจะพูดถึงแคมเปญนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ คนทั่วโลกเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องไวรัสโคโรนานั่นเองนะครับก็เป็นกรณีศึกษาอย่างที่3ครับกับเคส Burger King Safe Order Mask นั่นเองครับ และสำหรับกรณีศึกษาอย่างที่4นะครับก็ขอพูดถึงแบรนด์ Apple กันบ้างนะฮะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการแซวถึงเขาไปนะครับก็พูดถึงผลงานเขาหน่อยดีกว่านะเพราะว่ามีอันนึงครับที่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างเจ๋งมากๆนะครับนั่นคือการต่อยอดไอเดียแคมเปญอันนึงซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักหรือว่าเคยเห็นแคมเปญนี้กันแบบบ่อยๆกันอยู่แล้วด้วยนะครับนั่นก็คือแคมเปญที่ชื่อว่า Shot on iPhone นะฮะที่ปกติแล้วนะครับเราก็จะคุ้นเคยกันด้วยการเห็นภาพหลายๆภาพนะครับที่อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าตามป้ายบิลบอร์ดตามโปสเตอร์ทางแบบว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับที่คนเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็ iPhone เนี่ยก็หยิบจับมาเพื่อแสดงให้เห็นประสิทธิภาพของกล้องของเขาเลยนะฮะว่าเฮ้ยภาพนี้เนี่ย shot by iPhone shot on iPhone จริงๆนะครับรวมถึงหลายๆงานโฆษณาของเขาก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็ได้มีการสร้างสรรค์ผลงานโฆษณาที่ใช้ iPhone นี่แหละครับเป็นเครื่องมือในการถ่ายทำหนังโฆษณาตัวนั้นนะฮะแต่ว่าล่าสุดนี้ครับสิ่งที่เขาทำมานะครับไม่ได้ทำหนังโฆษณานะฮะแต่ว่าทำหนังสั้นเรื่องนึงนะครับโดยการร่วมมือกับผู้กำกับชื่อดังนะครับอย่างเดเมียนเชเซลนะฮะเจ้าของผลงาน La La Land หรือว่า หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกับอีกเรื่องนึงที่ชื่อดังของเขาเลยก็คือ Whiplash นะครับก็ผลงานนี้ฮะเป็นการที่ร่วมมือนะครับเดเมียนเนี่ยเขาก็ได้สร้างสรรค์หนังสั้นอันหนึ่งที่ชื่อว่า The Stunt Double นะครับเป็นการเล่าเรื่องถึงความรักของสตันท์แมนคนหนึ่งนะฮะที่แอบไปหลงรักกับดารานะครับโดยผลงานอันนี้นะฮะมีความน่าสนใจตรงที่ภาพหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับแล้วก็ออกมาให้เรารับชมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของวิดีโอแนวตั้งนะฮะแล้วก็ถูกถ่ายทำด้วย iPhone 11 Pro ทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยังไงเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปรับชมกันได้นะฮะแต่ว่ามันแสดงให้เห็นถึง production อีกเลเวลหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่ง content creator นะครับมักจะยึดติดว่าแบบโหอุปกรณ์มันสำคัญหรืออะไรต่างๆพวกนี้เนาะแต่ว่าผมว่าไอ้ผลงานเนี้ยแสดงให้เราเห็นเลยว่าแม้แต่กระทั่ง iPhone 11 Pro นะครับยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานแบบอลังการขนาดนี้ได้นะฮะดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์แน่นอนมันก็สำคัญแหละแต่คงไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดขนาดนั้นเสมอไปนะฮะถ้าสมมุติว่ามีอุปกรณ์ที่มันสามารถเฮ้ยถ่ายได้คุณภาพโอเคแล้วแต่ว่าไอเดียหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งที่เราควรให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับยังไงก็ลองไปดูกันได้ฮะผลงานนี้เนี่ยถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับกับ Shot on iPhone Vertical Cinema by Damien Chazelle นั่นเองครับ และสำหรับไอเดียกรณีศึกษาอันสุดท้ายที่วันนี้อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับไอเดียนี้เนี่ยมาจากแบรนด์ Blockbuster นะฮะซึ่งถ้าใครเป็นสายหนังนะฮะก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย Blockbuster ถือว่าเป็นธุรกิจร้านเช่าวิดีโอที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะฮะแต่ว่าในช่วงปีที่แล้วนะครับจากวิกฤตทางเทคโนโลยีพอมี Netflix มีอะไรต่างๆมาแล้วเนี่ยธุรกิจเขาก็โอ้โหโดนผลกระทบหนักมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจากสาขาที่มีเยอะมากๆนะครับทั่วอเมริกากลับกลายเป็นเหลือแค่สาขาเดียวนะครับที่อยู่ที่รัฐโอเรกอนนั่นเองนะครับสิ่งที่ Blockbuster ทำครับอันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะฮะคือด้วยความที่ตอนนี้มันเหลือแบบว่าร้านในตำนานแห่งสุดท้ายแล้วนะครับที่จะสัมผัสได้ถึงความคลาสสิกในยุคแบบ 90 นะฮะที่คนเนี่ยสามารถมาโอ้โหมาเสพวิดีโอมารับชมหนังนะฮะในสมัยนั้นนะครับตอนนี้ครับ Blockbuster เขาเลยได้มีการเปิดตัวไอเดียที่ชื่อว่า The Last Blockbuster on Airbnb คือเขาเนี่ยก็คือเปิดโอกาสครับให้คนเนี่ยสามารถมาเช่า Airbnb นะครับมานอนมาค้างคืนมารับชมหนังที่ Blockbuster สาขานี้ได้นะครับโดยที่ราคาสำหรับคนที่มาแบบว่าอยากจะมานอนในโปรแกรมในแคมเปญของเขาอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าถูกมากนะฮะแล้วก็สามารถมากับเพื่อนก็ได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็มีการเปิดจำกัดแค่ระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าเป็นไอเดียหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการต่อยอดโอกาสทางธุรกิจได้เหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นแบบว่า prototype นะครับเป็นโปรเจกต์ที่ทาง Blockbuster เขาทดลองดูนะฮะว่าอ่ะในเมื่อมันมีโควิดเมื่ออะไรแบบนี้แล้วเนี่ยก็คนก็ไปดูหนังกันไม่ได้นะฮะก็จัดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งที่ทำให้ความเป็นตำนานของ Blockbuster แล้วก็สาขาที่มีอยู่ที่เป็นสาขาสุดท้ายนี้เนี่ยเขาสามารถหยิบจับสิ่งนี้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นั่นเองนะครับก็เป็นไอเดียหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆลองไปรับชมผลงานโปรโมทของเขากันดูนะครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าสิ่งที่เขาโปรโมทมาก็เป็นภาพง่ายๆเหมือนเวลาเราจะไปจองห้องพักนี่แหละฮะแต่ว่ามันดึงดูดให้เราแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอยากจะมีประสบการณ์แบบนี้บ้างนะฮะก็หวังว่าในไทยเนี่ยคงมีอะไรที่แบบว่าเจ๋งๆแบบนี้ให้เราติดตามกันดูบ้างด้วยนะครับก็ติดตามมันดูได้ฮะกับไอเดียนี้ที่ชื่อว่า The Last Blockbuster on Airbnb นั่นเองครับ และนี่ก็คือ 5 แคมเปญนะฮะ 5 ไอเดีย 5 กรณีศึกษาที่วันนี้เนี่ยผมอยากจะหยิบจับนะครับจากทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศมาให้เพื่อนๆที่เป็นครีเอทีฟหรือว่านักการตลาดเนี่ยได้อัปเดตกันนะครับก็ทบทวนสั้นๆอีกรอบนึงครับว่า 5 ไอเดีย 5 กรณีศึกษาที่วันนี้ผมมาแบ่งปันเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกครับก็คือ GMM Goods นะฮะที่เป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ในการขยายธุรกิจนะฮะของทาง GMM Grammy ด้วยการเปิดตัวแบรนด์อันแรกออกมาเลยนะฮะก็คือออร่าไทยจากคุณต่ายอรไทยนั่นเอง ส่วนไอเดียที่2ครับก็คือไอเดียจากเกม Fortnite นะครับกับแคมเปญที่ชื่อว่า Free Fortnite 1980 Fortnite นะครับที่มีการล้อเลียนผลงานโฆษณาในตำนานของ Apple นั่นเอง และอย่างที่3ครับก็คือไอเดียจาก Burger King นะครับคุณไม่จำเป็นต้องสั่งอาหารด้วยการพูดอีกต่อไปนะฮะคุณต้องการอะไรเดี๋ยวทาง Burger King เนี่ยจะปริ้นนะครับข้อความเหล่านั้นบนที่หน้ากากมาสของคุณ แล้วคุณก็ไปสั่งได้แบบง่ายๆไม่ต้องพูดอะไรเลยนะฮะและอย่างที่4ครับก็คือไอเดียจากทาง Apple นะฮะในการต่อยอดแคมเปญ Shot on iPhone นะครับโดยครั้งนี้เนี่ยได้ร่วมมือกับผู้กำกับชื่อดังนะฮะอย่าง Damien Chazelle นะฮะในการสร้างสรรค์ผลงานหนังสั้นนะครับที่เป็นหนังแอคชั่นในรูปแบบของวิดีโอแนวตั้ง และแคมเปญอย่างที่5นะครับอย่างสุดท้ายที่มาแบ่งปันกันในวันนี้นะฮะนั่นก็คือ The Last Blockbuster on Airbnb นะครับในการที่สร้างให้คุณเนี่ยสามารถมีประสบการณ์ไปนอนที่ Blockbuster สาขาสุดท้ายของโลกได้นะฮะโดยการที่คุณเนี่ยก็จะได้สัมผัสประสบการณ์การดูหนังเหมือนแบบในยุค 90 นะฮะที่คุณไม่สามารถหาจากที่ไหนได้แน่นอนครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ 75 ในวันนี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็หวังว่าไอเดียที่วันนี้หยิบจับมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้อัปเดตกันนะฮะก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับที่ให้เพื่อนๆสามารถนำไปคิดค้นไอเดียคิดค้นแคมเปญคิดค้นการตลาดการสื่อสารอะไรต่างๆที่มันมีประสิทธิภาพแล้วก็เหมาะสมกับยุคสมัยนะครับแล้วก็สำคัญก็คือตอบโจทย์ทางธุรกิจของแบรนด์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะก็ถ้าสมมติว่าใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะมี feedback อะไรเพิ่มเติมอยากจะให้ทำแบบนี้บ่อยๆนะฮะก็บอกกันได้นะครับแต่ว่าถ้าปกติแล้วนะฮะเพื่อนๆก็สามารถติดตามอัปเดตไอเดียดีๆแบบนี้ได้เนี่ยจากรายการเพื่อนบ้านของเราเลยนะครับนั่นก็คือรายการ Say Something นะฮะที่อยู่ในช่อง The Addict Podcast ของเราเช่นเดียวกันนะครับก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะครับกับรายการ Say Something ที่จะทำโดยเพจ @Percher นั่นเองนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามรับฟัง Ad Addict Podcast นะครับไว้เจอกันตอนต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.